ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักเนาะที่ดูกันอยู่ประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมบรรยากาศการเลือกตั้งเพิ่งผ่านไปก็ต้องมารอลุ้นกันนะว่าใครจะได้เป็นนายกของประเทศไทยคนถัดไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูท่าเต้นใน patch ใหม่ที่จะมีการเปิดเซิร์ฟ Advance ให้เล่นในช่วงของสักประมาณปลายเดือนนี้นะครับผมก็จะมีการเปิดเซิร์ฟ Advance ให้ทดลองเล่นตัวใหม่นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานานะครับผมแล้วก็ patch หน้าเนี่ยผมได้บอกไปแล้วว่าจะมี ดี เจ Alok ร่างสองมานะครับผมก็ต้องมารอดู skill กันว่าพอเซิร์ฟ Advance เปิดเนี่ยมันจะสามารถดู skill ได้เลยหรือเปล่าสำหรับตัว ดี เจ Alok ร่างสองนั่นเองแล้วก็มีตัวละครใหม่ที่ชื่อว่าโซเนียด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันตอนที่มีการเปิดเซิร์ฟ Advance นั่นเองแต่ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูท่าเต้นที่อยู่ใน patch โอ บี สี่สิบ กันนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนเลยนะว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นท่าเต้นที่อยู่ใน patch หน้าที่ยังไม่อัปเดตเข้ามานะครับผมแล้วก็ต้องเกริ่นก่อนเลยว่าท่าเต้นที่อยู่ใน patch นี้และ patch ก่อนเนี่ยเซิร์ฟไทยก็มีบางท่าที่ยังไม่เอาเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับผมถามว่ามาตอนไหนยังไม่ทราบแต่มันอยู่ใน patch หน้าอย่างแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูอย่างแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมท่าแรกก็จะเป็นท่านี้เลยนะครับผมนี่เป็นท่าขี่รถนะครับเป็นรถเหมือนกับลายเหมือนกับเจ้าตัวรถสปอร์ตนะครับผมแต่ว่าก็เป็นรถเด็กเล่นตัวนี้เป็นสักเหมือนมันเหมือนแบบมันเหมือนแบรนด์แบบรถเบนซ์อะไรประมาณนี้หรือเปล่าเหมือนแบบพวก บี เอ็ม พวกเบนซ์อะไรประมาณนี้ตรงข้างหน้านะครับผมแต่ก็เป็นแบบเอ่อเหมือนรถสปอร์ตเนาะแล้วก็นี้จะเป็นอีกท่าเต้นหนึ่งที่เกี่ยวกับเหมือนแบบเกมเต้นอะไรประมาณนี้นะครับผมเต้นตามท่าที่แบบเอ่อลงมาให้เรากดอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นท่าที่สองที่อยู่ใน patch หน้านั่นเองนะครับผมนี้หน้าตาก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและท่าที่สามนะครับนี่ท่านี้เนี่ยจริงๆมันมีหลุดออกมาตั้งแต่สักประมาณสอง patch ก่อนตั้งแต่ โอ บี สามสิบแปด แล้วนะครับสำหรับท่าเอ่อกางร่มแบบชายหาดตัวนี้นั่นเองนะครับผมแต่อันนี้ก็เป็นท่าจริงๆซึ่งเราเพิ่งเคยได้เห็นกันหน้าตาก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมน่าจะค้างไว้เลยหรือเปล่าท่านี้ไม่แน่ใจเหมือนกันและท่าถัดไปนะครับผมเป็นท่ากางปีกนะครับตัวนี้เหมือนกับมีเราแบบใส่กระเป๋าปีกสีทองเนี่ยอยู่ทางด้านหลังตลอดเวลาเหมือนว่าท่านี้เนี่ยจะค้างไว้แบบนี้ด้วยนะครับผมคือถ้าค้างไว้แบบนี้จริงๆนี่คือแบบเท่มากๆเลยนะสำหรับใครที่แบบกดใช้แล้วแบบไม่อยากใส่กระเป๋าปีกให้มันแบบรกลุงรังนะครับผมกดท่านี้ท่าเดียวก็คือจบเลยนั่นเองนะครับนี่เป็นไงอย่างเฟี้ยวนะฮะ เน่เป็นไงโหอย่างเท่อันนี้ขนาดผู้หญิงนะถ้าผู้ชายนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเนี่ยว่าจะเท่ขนาดไหนนะฮะแล้วก็ท่าถัดไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูท่าถัดไปกันดีกว่านะครับก็จะเป็นท่าเหมือนกับเด็กฮิปฮอปนะครับผมนี่เป็นประมาณนี้เลยนะครับอย่างเฟี้ยวอย่างเท่โหเป็นท่าแบบเหมือนกับพวก Squad Beat เนี่ยกิจกรรมพวก Squad Beat อะไรประมาณนี้ลำโพงก็เป็นลำโพงสีขาวนะครับผมเหมือนผมเคยเห็นลำโพงนี้ตอนเอ่อซีซั่นสูงซีซั่นไหนผมจำไม่ได้เหมือนกันแล้วก็ท่านี้นะครับผมเหมือนว่าจะเป็นท่าเรียกปืนตัวใหม่ด้วยนะครับผมน่าจะเป็นปืนเอ่อถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นปืนกลเบาสักปืนหนึ่งเหมือน เอ็ม พี สี่สิบ เลยนะครับผมยังไม่ชัวร์ว่าจะเป็นท่าปืนเวลเจ็ดหรือเปล่าแต่มันเป็นท่าเรียกปืนนั่นเองนะครับผมปืนก็เป็นหน้าตาประมาณนี้เลยลองทายๆกันมาดูว่าจะเป็นท่าเรียกปืนเวลเจ็ดหรือว่าท่าอะไรนะครับตัวนี้เป็นท่าเต้นกับน้องปักนะครับผมท่าเต้นกับน้องสายลับหมาปักนั่นเองนะครับนี่โหท่าเต้นอย่างกวนนะดูดิเออแล้วก็ยิงปืนอ่าปืนกล็อกนะครับผมนี่อย่างเฟี้ยวอย่างเท่ดูดู moonwalk กลับไปข้างหลังแล้วก็เดินมาข้างหน้าแบบจังหวะสามชาติแล้วก็ยิงไปหนึ่งโป้งนี่เป็นไงอย่างเฟี้ยวนะครับผมนี่โดโดโดอย่างน่ารักอ่ะดูแล้วดูเอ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 วน้องปักซะก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่อยู่ใน patch หน้านะครับอันนี้ก็เป็นเอ่อท่าตีแบตนะครับผมท่าโยนลูกแบตแล้วก็นี่ตบตบลูกแบตประมาณนี้เลยนะครับผมท่าทางมันก็แบบมันดูแปลกๆดีมันดูแปลกๆดีนะครับเป็นท่าทางที่มีแบบอุปกรณ์เสริมน่าจะเป็นแถบทองทั้งหมดเลยนะครับเท่าที่ดูมานั่นเองเนาะแล้วก็ท่าตัวนี้นะครับผมมีการถกเถียงกันอยู่ในตอนนี้ว่าจะเป็นการ collab กับสไปเดอร์แมนหรือเปล่านะครับเพราะว่าเป็นการแบบปล่อยใยแบบมันคือใช่เลยนะครับผมนะดูนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับผมดูท่าปล่อยใยซะก่อนนะนี่ดูแล้วก็แบบท่า landing แบบนี้นะครับผมท่าแบบซูเปอร์ฮีโร่นั่นเองนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะมีการ collab กับสไปเดอร์แมนหรือเปล่านั่นเองนะครับผมหรือถ้ามีการ collab จริงๆเนี่ยท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับผมและนี่ก็จะเป็นท่าทางบางส่วนที่อยู่ใน patch หน้าก็คือ patch โอ บี สี่สิบ นั่นเองนะครับผมก็ต้องมารอดูกันว่าจะมีท่าทางไหนที่เข้าเซิร์ฟไทยบ้างอันนี้ก็เอามาให้ดูเฉยๆว่าท่าทางใน patch หน้าเนี่ยมันมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมแล้วก็ก่อนที่เราจะไปสุ่มของกันในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวขอประกาศรายชื่อผู้โชคดีไว้ก่อนเลยสองท่านที่ผมบอกว่าผมจะแจกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรนะครับสองรางวัลนั่นเองก็คือจะเป็นตัวแบนเนอร์แล้วก็โปรไฟล์ตัวนี้นะครับผมก็ขึ้นรายชื่อผู้โชคดีไว้เลยนะครับผมผู้โชคดีก็มาตอบกลับใต้คอมเมนต์ปักหมุดในคลิปนี้เพื่อยืนยันตัวตนว่าดูช่อง Mark AP จริงๆนะครับผมแล้วผมก็จะเติมผ่าน ยู ไอ ดี ที่คอมเมนต์มาให้เลยนั่นเองนะครับไม่ใช่ผมเติมสิต้องบอกว่าผมจะเอา ยู ไอ ดี เนี่ยไปให้ทางร้านเพจ Cordial Shop ที่เป็นเพจรับบริการเติมเกมและเพชรไม่แดงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันทุกการเติมนะครับ ผมก็จะเอา ยู ไอ ดี ไปให้เขาแล้วก็จะให้เขาเติมให้นั่นเอง เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเอ่อเป็นคนที่แจกให้เพจมาเอ่อให้ช่อง Mark AP มาตลอดนั่นเองนะครับแล้วก็ใครที่อยากเติมเพชรกับร้านที่เติมแล้วไม่แดงเนี่ยก็ลิงก์อยู่ในคำอธิบายเลยนะครับกดเข้าไปแล้วก็ทักแชทไปเติมกันได้เลยแบบง่ายๆเลยนะครับสำหรับเพจ Cordial Shop นั่นเองนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเรามาสุ่มของกันหน่อยดีกว่านะครับขอเป็น Ice Wall ตัวนี้ก็แล้วกันนะเป็น Ice Wall ตัวใหม่นะครับแล้วก็โปรไฟล์ไวกิ้งตัวนี้นั่นเองเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันว่าผมเนี่ยจะเหมาเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับครั้งแรกเก้าเพชรจัดไปเลยครับผมครั้งที่สอง สิบเก้าเพชรนะครับเหมือนเดิมนะฮะโอ้โหสามสิบเก้าเพชรนะฮะ โอเค สามสิบเก้าเพชรผมได้ตัวโหไอซ์วอลมาแล้วท่านผู้ชมคือหมดแบบแค่สามครั้งนะครับผมน่าจะไม่ถึงร้อยเพชรด้วยมั้งคือแบบ Ice Wall ผมได้ในราคาถูกมากเลยนะท่านผู้ชมก็ลองไปสุ่มกันดูนะครับผมหรือว่าใครที่สุ่มแล้วเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะว่าหมดกันกี่เพชรเนาะแล้วก็คาตานะตัวนี้นะครับใช้อยู่แปดสิบห้าโทเค็นในการเอ่อในการแลกนั่นเองก็เดี๋ยวเรามาจัดกันไปเลยดีกว่าได้มาสักประมาณหกโทเค็นนะฮะ แต่สุ่มห้าครั้งเนี่ยมันแค่มันแค่ห้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นคือมันจะถูกกว่าตู้อื่นนะครับผมคือตู้อื่นเนี่ยจะเป็นเจ็ดสิบเก้าเพชรนะครับผมแต่ว่าตู้คาตานะตัวนี้ก็เหลือเพียงแค่ห้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะฮะแล้วโทเค็นก็ขอแบบค่อนข้างที่จะออกง่ายพอสมควรนะครับผมคือสองครั้งเนี่ยแค่ร้อยเพชรเท่านั้นนะครับผมนี่แล้วโทเค็นคือบอกออกสี่ออกห้าตลอดเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่เอ่อไม่แพงมากนะครับผมไม่แพงมากสำหรับตัวคาตานะตัวนี้แล้วก็เอ่อเจ้าตัวเมื่อกี้ที่เราแลกกันไปก็คือจะเป็นตัว Ice Wall ตัวนี้ในร้านค้าโมโคนั่นเองนะครับผมนะ โอเคท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาแจกกันเพิ่มสักอีกหนึ่งรางวัลดีไหมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรอีกหนึ่งรางวัลนะครับผมก็คือคลิปนี้เนี่ยผมหมดเพชรกับ Ice Wall ไปกี่เพชรเอาแค่ Ice Wall อย่างเดียวคอมเมนต์จำนวนเพชร ยู ไอ ดี ชื่อ Facebook และชื่อตัวละครมานะครับผมถ้าใครคอมเมนต์แล้วเม้นหายเนี่ยเอ่อลองเว้นวรรคตัวเลขดูนะครับผมหรือไม่ก็ลองพิมพ์เป็นภาษาไทยแทนตัวเลขเอาอย่างหนึ่งก็เป็นหอนออึเอ่อมะเอกงองูหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผมมันจะไม่หายเพราะว่าบางอันเนี่ยมันจะนับเป็นสแปมนะครับผมสำหรับข้อกำหนดของ YouTube บางอันนั่นเองนะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้ละกันขอบคุณทุกๆคนมากนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะท่านผู้ชมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุ๊กรูมา skill โอไลออนใหม่บอกเลยถ้าใครใช้เป็นนี่ดีมากๆเลยนะครับผมจังหวะรถชนนี่คือไม่เป็นไรเลยนะครับโดนระเบิดก็ไม่ได้รับ damage ด้วยนะครับผมสามารถเคลียร์กับระเบิดได้ด้วยนะครับแปลงร่างเข้าวงแบบนี้ก็ยังได้นะครับหรือว่าจะเป็นสายแคมป์นะครับตกจากที่สูงก็สามารถใช้ได้นะครับผมรับ airdrop แบบนี้ก็ได้นะครับผมและแน่นอนอยู่แล้วกระสุนไม่ล็อกเป้าด้วยนะครับ